สียงเหมือนจีโน่เลย
อุ้ยเชี่ยผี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 อยู่ไหนผีอยู่ไหน
จีโน่มาแล้วจีโน่มาแล้วเมื่อวาน
หมวกอันนั้นฉันก็มีแต่ฉันไม่อยากใส่หรอกนะกดเปลี่ยนไม่ทันอ่ะ
โหนั้นฉันไม่มีฉันก็ไม่ได้ใส่อะนะ
วันนั้นไม่พูดดีกว่า
มึงกูสงสารชื่อเขามากเลยโดนเอามาทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ย
Energy ความ Energy
เออ กูถึงได้พูดไงว่าสิ่งหนูที่แย่ที่สุดบนโลกนี้ที่กูกลัวมากที่สุดคือเสียงของมึงไงไอ้เหี้ย
อ่า พาพาพา
กูถึงได้พูดตลอดเลยไงว่าสิ่งน่ากลัวที่สุดในโลกนี้อะ
พา เอาเลยพา
โอเคโอเค
ไม่มีอะไรจะน่ากลัวเท่ากับเสียงมึงอีกแล้วอะเอาจริงผีสัก100 ตัว 500 ตัวกูก็ไม่กลัวเอาจริง
เออ
มันมาแล้วไอ้เหี้ยเห็นกูเลยโอ้ออกออกผี
ใช่ไหมวงเสียงดิวไม่น่ากลัวที่สุดบนโลกใบนี้แล้วอะเอาจริง
the fuck
ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่สถานการณ์การบูตไป
โอ้ขอร้องอย่าพูดขอร้องอย่าพูด
เฮียอะไรนิพาแพ้แล้วมันเห็นนิพา
ผมเจ็บหัวขอร้อง ใจเย็นครับผมไม่เป็นไทยใจเย็น
ไม่นะนิพาคนนี้จะขิดต้นเกมไม่ได
ขอร้อง้ อย่าทำ
อ้าวไม่ไล่หรอโอเค
ว่าหาของทำพิธีก่อนเถอะ
ทำไมฟงชอบมาสายสิญจน์ต้นเกมอ่ะ
อ่ะไม่รู้ เห็นแล้วมันเกะกะ
คือยามันจะออกช้าออกยากนะพัน3หรือ2วิธีดีกว่านะ
ปวดหัว
โอเคครับโอเค
เซตยาแล้วเซตยาแล้วกูวิ่งเซตยาทั้งอันเลยทั้งวันเลย จริงจริง
มีได้แล้วหนึ่งพิธี
ต้องดีใจปะ ต้องดีใจไหมบอกกูด้วย
เออเออ
เฮ้ย
ดีๆไปเถอะ
ฉันน่ารักกว่าโทษทีนี่แน่
เออวิ่งหวานทอง
กุมารทองจริงเหรอกูคือ skin สงกรานต์นะเอาจริง
อุ้ย ปวด
เออจะกินสงกรานต์โคตรสวยเลย
ออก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 
ได้แล้วหนึ่งพิธี
อืม ผีไม่เอาแล้ว เขามารักผมแล้วอะ
จะมาดูกันนิพาคนไหนจะอยู่ได้นานกว่ากัน
ไม่เอากู ยูเลตมากู
ไม่มีใครทำพิธีเลยเหรอครับ
ใช่ผมหาของ นี่ปลาหาของ
มีออฟออก
งั้นต้องเป็นผมแล้วสินะครับ
มาไล่นิพาอยู่
อ้าวเฮียเลยนะ
ดีครับคุณอากาชิ
เออดีกูไม่ตาย
อ้าว
อาคานู
อีตายเยอะ
ไม่เกินมาละ
เออบูลลี่ไปแล้ว
แล้วตะกี้ใครว่าจำได้ว่าเสียงเหมือนจีโน่เลย
อุ้ยเชี่ยผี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 อยู่ไหนผีอยู่ไหน
จีโน่มาแล้วจีโน่มาแล้วเมื่อวาน
นะ เหมือนมึงเหวออะ
จีโน่มาแล้วเมื่อวาน
แต่เสียงมันกับเสียงจีโน่ไม่คล้ายกันชิบหายแล้วจริงบางทีอ่ะ
ไม่จริง
จริง
ไม่จริง
อยากเห็นคนปักพิธีบ้าง
เราทำให้ดูปะล่ะ
โอ้ตีก็ตีไม่โดน
นั่นไงเสียงจีโน่จริงๆด้วย
อุ้ยกู เอา
เออ
สองมาสะบัดอีกทีหนึ่งดี
นี่ก็ตูบักมองไม่เห็นค่ะ
ใช่หรอเขาดู
คุย
กด
คลิปพี่ไฮกระดอนเยอะสุดเหรอ
อย่ามาตามหนู อย่ามาตามหนู
มันไปตามออฟแล้วนน
ลง มันตามกูแต่แล้วดูดิ
โอ้
ตัวเฮียนี่
อาโนโฮมสวีทโฮม
ป่วย
ผม
กูไม่ต้องยูเซอร์
เอาแบบนี้พาสี่คนเลยอ่ะ
กำลังปักชั้นล่างผมกำลังปักชั้นล่างไม่ต้องห่วงพิธีครบ3พิธีแน่นอน
ไม่จริงโม
คอยเบิ่ง นี่ได้แล้วตะปูทูบครบ แล้วใครมัน ปักอีกอันน่ะ มันแย่งงานผม
ไหนอะ ไหนอะไปไหนแล้วอะ
เย้คุณเดมอนคนดูเกือบ2,000เนี่ย
อืมอะไรนะครับ
อะไรเนี่ยนิพา
คนดูเกือบ 2,000อ่ะพี่อาร์ตกระดอง
เอาเฮียแม่มึง
คาโนะเหรอ
นิพาเบิดแนวทำหมอ
ใช่ใช่พี่อาร์ตกระดองคนดูเกือบ 2,000เลยนะ
โอ้นิพาอะไรเนี่ย
อ๋อ
หมวกอันนั้นฉันก็มีแต่ฉันไม่อยากใส่หรอกนะกดเปลี่ยนไม่ทันอ่ะ
โหนั้นฉันไม่มีฉันก็ไม่ได้ใส่อะนะ
อันนั้นไม่พูดดีกว่า
ผีมากูไปละมึงอยู่เลย
กูจะตายคนแรกไอ้เหี้ย
<laughs> กูบอกแล้วนะว่าผีมามึงไม่ออกมาเองอะ เออ โอ้โหเดี๋ยวไม่มีใครหาของเลยเหรอ้
อย่าทำน้องนี
สวดมนต์ด้วยเหรอ เดี๋ยวตามมันละ
มึงเครื่องหมายตกใจเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ตกใจแล้วเครื่องหมาย question mark เฮ้ยไม่ใช่ question mark ที่ปัญญา
ก็นั่นแหละเครื่องหมายคำถามเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มาช่วยสวดแล้วจ้า
ไม่ได้เหรอ
ไปละ ไม่ได้แล้วพิธีระวังเรื่องนั้นละ
ดีจริงๆ
ข้างล่างประมาณ60แล้วมั้ง
สื่อพี่ ไอ้กอนนาคาม
อืม เหี้ยแปลกๆแล้วไอ้ตัวละครเนี่ย
อันนั้นแหละ
แปลก
ไอ้เหี้ย เกินไปแล้วนะ
ๆไลฟ์แบบทำแบบ C O C U M
อีกก็นะครับ
เอ่อ
มา
I don't know
นิพามาสาม มา
อ่า
ออฟน่าจะไหวอยู่ละมั้ง
คุณกาชิว่าไงครับผม จะเล่นไหมครับหรือว่ายังไง
มา
เอิ่มอืม
มันขาดคนเดียวอ่ะ
อะไร นิพา มา
เล่นไปก่อนก็ได้
อีผีบ้ามาเลย
อ๋อโอเคครับผม
เอ็ดดิวออกโอเคอันนี้ครบแน่นอน
พี่โน่ พี่โน่ พี่โน่ไปเล่นมาโลพี่ไปเล่นมาโลมาก
วาโล
ใช่วาโล
ว่า
ลาบมากพี่บอกเลย
ตัวเหี้ย เอาหาย
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ Where are you Hard Locker ล็อกหรือเปล่า ล็อกจริงไหม
ล็อกนะ
อยู่ไหนเอฟหน่อยเอฟหน่อย แบ่งกันหน่อยด
โหดใช่สองิประตูบ้านสองประตูหนึ่งหมัด
โอเค
เปิดโลกเอื้อ
ไม้มันยาวมากเลยยาวคนนี้ยาวเท่าตัวนิพาเลย
เออสองหมัด
อุ้ย นี่แน่
เออนี่พาเบต้าสองจมูกโคตรโด่งเลย สงสัยน้องไปทำศัลยกรรมมา
ไอ้บูลลี่จัด
ไม่น้องโตขึ้นไง
อ๋อ
เออมันต้องเป็นแบบว่า
แบบว่า
เป็นนิพาให้แค่พูดอะไร
เป็นนิพาที่โตขึ้น
อ๋อ
ก็เป็นนิพา
โอเคโอเค
นิพาคือนิพา
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยน้ำมนต์กูไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ย
พี่เลมอน
ไอ้ต้าปีทำมา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นั่นแหละครับ
ไอ้ฉากหาไอ้ตอนที่พี่โดดลงมาเจอผมอ่ะผมหัวใจจะวายเลยนะนั้นอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งกูว่าวทุกดอก
จริงจริง
ตอนไหนครับ
ครับผม
ตอนที่พี่โดดลงมาแล้วเจอผมอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลงมาแล้วตอนนั้นจังหวะมันโบ๊ะบ๊ะหน่อยตอนนั้นนะ
กำลังหยิบยันเลยโดดมาโอ้โห
อุ้ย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 
หน้าจอสะบัดเลยแบบเมาส์เลื่อนอ่ะ
เดี๋ยวนะจีโน่มี OPD 2ด้วยเหรอ
มี
เฮ้ยทำไมมีอ่ะ
ผ่าน ภาคเนี่ยที่กูส่งไปให้มึงดูรอบที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ดูเลยควร
ตอนนั้น
อ๋อ
โอเค
อัด footage กันอยู่สองคนครับตอนนั้น
เออ
คุณคาโนะ
กว่าจะได้นอน
อ๋อ
ใช่
เลยเนี่ย
เราก็เป็นคนดูเราก็อยากเล่นนะแต่โน้ตบุ๊กกูกากเกินไม่น่าไหว
ไอ้เชี่ยมึงจะมาทำเหี้ยอะไรสกิไอ้เช็คอะ
ผมปรับ render scale 100 แล้วก็กราฟิก
เออด่ามันด่ามัน
ultra หมด
วันนั้นเรานอนกันกี่โมงนะตีห้าหรือตีสี่วะ
ผีตามออฟออฟออฟจะตายห่าแล้วออฟออฟอ๋องอ๋องออฟอ๋องจะตายห่าแล้ว
กราฟิก ultra นี่คือสูงสุด เลยใช่ไหม
อ่าใช่
หืม ผมปรับสูงสุดแล้วครับ render scale 100เลยด้วย
ข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างล่าง
เออคุณเลมอนใช้การ์ดจออะไรอะครับ
อ่า GTX 1650ครับ
แรงกว่าของดิวหรือว่าดีหรือว่าเท่าเท่ากันอ่ะ
อันนี้คือ เท่าอันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ว้าว
รุ่นเดียวกันอืมแต่ว่าคอมผมเป็น Core i7 Gen 12ครับ CPU ผมนะ
โอ้ไอ7 Gen 8เอง
เฮ้ยมียานั่นน่ะมียานั่นน่ะ
วาย
ว้ายดิวต้องซื้อใหม่แล้วแหละ
แต่ว่าตอนนี้คนรู้จักผม
ถ้าคนแบบ
เอื้อ
ก็จะเอาการ์ดจออันไหนผมนี่แหละ
น่ารำคาญ
เออ เขาแบบ รู้ว่าอะไรอ่ะ
โอ้
เออ
นี่พาตัวไหนหน้าแดงวะน่ะมียาเด้อ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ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 
ไอ้เชี่ย skill check มึงก็มาอะไรจังเลยเนาะ
เดี๋ยวนึง
เรียกว่าอะไรวะไอ้เหี้ย อ๋อใช่ เขาเรียกว่า ลืมไปแล้วนะ
เออมึงก็มาอีกโอเคกู
ตอกแตก
ปรับคุณเลมอนปรับสูงได้ปะ
อัลต้าไงเขาเปิดอัลต้าเลย
เออนี่หรอ
อัลต้าเลยสเกล100
ไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลกใช่ปะไม่แหลกใช่ปะครับ
อ้าวตายแล้ว
แหลกปะคุณเลมอน เรียบร้อย ไม่มีใครพูดเลย
ไปแล้ว
ไม่แหลกหรอก
เออหนึ่งมัด
อยู่กันเงียบหมด
ไม่แหลก
ไอ้เหี้ยตีหลังของแตกประคำสองกูหาย
ขนาดเขาอาชีพไปด้วยยังเล่นได้เลย
ไม่แหลกใช่ปะ
ไม่แหลก
สวย
ช่วยคุณด้วย
มันไม่ได้ไล่มึงมึงดูหลังก่อนเนาะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวทำ อุ้ยเหี้ยเกือบ
เดี๋ยวหยิบคนนิ่มให้
อะ
หยิบคนนิ่ม
210
มันได้ส่วนวิญญาณเหมือนบ่
แย่คีโซนวิญญาณลา
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ลาเคีย
เอา นี่ไปไปไป
เออหนึ่งมา
ไปนิพารีบวิ่ง
ไปวิ่งเข้าสายสิญจน์เลยฮัท
โอ้อย่าทำหนูออกไปกันทันตีน
เออหนึ่งที
ไม่จริงขี้โม
ว่ากูเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยปลาคำสองอร่อยอร่อยไหนไหนผีอยู่ไหน
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
เออ
วายวายตีมันต่อตีมันต่อตีมันต่อดิตีมันต่อดิ
อุ้ย หมายถึงผมตีมันหรือ
เออโล
โอ้ดูเดี๋ยวบิวไม่ตอบดูทำตัว
อะไรนะ
ดูทำตัว
อะไรนะเอา
อืม
ตีตีไม่มีแล้ว
อุ้ยมียากูยึด
เอามันหากูไม่เจอแล้วกูเป็นนินจา
การแตกจะ
ที่โนรักนินจา
ออกแล้วไอ้เหี้ย อ้าวไม่ได้ค่ะ
ปัง เออไม่มีใครมาช่วยกูหรอ เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วผีหลุดผีหลุด อยู่ใครไม่รู้เด้อ
ประคำสาม
ไอ้เหี้ยมันเอากู
เรียบร้อยตายกันให้หมดจริง
มาดิ มาเอา อ่ะมันใช้โล่แล้วใช้โล่แล้ว
เออขอยาหน่อยตีประคำสามแต่กูต่อยไม่ได้
ปล่อยปล่อยปล่อยบะคำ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  คำสามเลยวะ
ใช้โล่แล้วใช้โล่แล้ว อุ้ยเหี้ย
ก็กูบอกเลยว่าคำสามไอ้เหี้ย
โอ้ยคุณจีโน่ยังไม่ตาย
อ้าวอ้าวอ้าว ไขขา
เอาแฮ่